เรียบร้อยแล้วจ้า
ก็น่ากินใช่ไหม
แป้งชุบกุ้งทอด
แป้งชุบแป้งทอดอีกกุ้งกุ้ง
ใช่ใช่ใช่นี่น่ากินไหมน่ากินไหมเอาลองชิมดูลองชิมดู
<laughs> เน่ดู เอาแกนะลองชิมเนี่ยผมคนถ่ายเอาลองชิมพวกผมนี่เอาเอามาทอดก็ได้เด้นี่น่าจะอร่อยเด้นี่
เอาเอาตัวนั้นไปนะลูกเอาอันโตขาดขาดนะขาดเพราะอันโตตัก
อืมแม่นวะ
ทอดอะไรอยู่นี่
อันนั้น
เดี๋ยวไหนไหน
ทอดอะไรทอดอะไรเด้
เออ อืม ไหน ฮะ
แล้วเราก็เอากุ้งลงแล้วก็เตรียมทอดชิมดูก่อน
ไหน ไหนลองทำท่าหน่อยดิ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
ยังไม่เค็ม
จิ้มแล้วจกแล้วก็จิ้ม โคตรอร่อยเลยนะครับท่านผู้ชมเอ่อจกแล้วลิ้นแปะแล้วก็มาจกแล้วก็คนแล้วก็ลิ้นแตะแล้วก็จกนี่นี่คือการไอ
เออ
ชิม
ชิมอาหาร
มิติใหม่นะครับท่านผู้ชมดูดูดู เอาคนคนเอาคน อืม อืม นะครับ พร้อมยังเนี่ย เตรียมยังพร้อมยังพร้อมพร้อมที่จะที่เอากุ้งใส่ยังตอนนี้มัน
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
คือเราต้องหมักไว้ก่อนใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ต้องหมักเราเอากุ้งใส่แล้วก็เตรียม
ทอดเลย
ตู้ไปเอากระทะก็ไปล่างกับอันนั้นมาไปล่างมาให้แม่
อืม อืม อืม
ใครจะใส่ข้าวใส่ข้าวหน่อย อะไรอ่ะ
อะไรหรอ อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือกุ้งกุ้งที่ไปหาวันนี้แหละ
เหรอ
แล้วเราก็เนี่ยจะทำเนี่ย
ทำยัง
ชุบแป้งทอด
อันนี้แป้งชุบแป้งทอด เออไข่เลย ทำยังไงไม่เคยทำดิอ๋อมันต้องใส่ไข่น้ำบ่
ใส่ไข่มันก็อร่อยไง
อ๋อ อันอันนี้อันนี้ที่ตีบ่เนี่ยยำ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 อยู่เนี่ย
ขยุมขยุม
แค่อยู่
เออ
เออ
เนี่ยตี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 
ตี
แต่เราไม่มีอะไรเราไม่มีเหล็กตีไงเราก็เลยต้องใช้มือขยุมขยุมขยุม
ตีอยู่ตีอยู่ เออ อืม แล้วนี่อันนี้เราต้องปรุงอย่างบอนี่แป้งนี่หรือว่า
แป้งสำเร็จ
แป้งสำเร็จเลยใช่ไหม
อุ้ยแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวชิมดูก่อน
ลองชิมดู เป็นไง
ต้องเติมเติม
มันต้องเสริมเลยเนาะ ยังว่าเลย เสริมด้วยรสรสบดีนะครับรสดีก็รสดีครับผม
อะไรละกวาง ฮะ เอาก็ตักเอาวันนั้นน่ะ
ตอนนี้ขั้นตอนไก่ใส่ยังนี่เนี่ย
ฮะ
ไก่จะผสมกุ้งใส่แล้วเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืม
พอได้ที่อ่ะ
อ๋อ
เราก็ หยุมหยุมกุ้งเลยเออหยุมกุ้งมาใส่
หยุมหยุมใส่อย่างเงี้ย อ๋อ อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อันนี้คือกุ้งชุบแป้งทอดนะครับ
อืมใช่แป้งชุบกุ้งทอด
อืม อ๋อแป้งชุบกุ้งทอดเหมือนกันไหม มันก็เหมือนกันละมั้งเนาะ <laughs> มันก็คือกันนั่นแหละเจ๊นี่ เอาอันนี้คนคนเนี่ยแค่นี้บ่ มันทำแค่นี้ใช่ไหมหรือว่าจังไหนหรือว่าเล่าผสมผสมคือ
ไม่ต้อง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 แค่เอารสชาติมันเค็มได้ก็โอเคแล้ว
อ๋อเค็มได้ก็โอเคคือต้องทำเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช
อื่มแล้วอย่างอื่นเอาหวานหวานเอาอย่างนี้อะไรไม่ได้เหรอแบบขนมอะไรแบบเนี้ยทอดขนมกุ้งน่ะ
จะเอาไหมล่ะ
เนี่ย <laughs> ขนมกุ้งไป
เดี๋ยวจะทำให้กิน
เอาว่าไปเอาเนี่ยอันนี้ น้ำมันยังไม่ทันได้ยังไม่ทันเดือดไหม
เดี๋ยวรอน้ำมันอยู่
เอาเอายังรอน้ำมันบ่
ใช่รอน้ำมันอยู่
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมลองมาทำท่าดูนะครับนี่จะทอดกุ้งดูนะครับ เนี่ย ชิมเดี๋ยวชิมอีกลิ้นแปะแล้วแปะอีกนะครับท่านผู้ชมโอ้อร่อยมอรองครับชิมเองทอดเองกินเอง <laughs> เออนี่แล้ว อ่าได้แล้วเห็นบ่ล่ะนะ อันนี้ทอดเราลงทอดบ่ นี่นะครับ ใส่ถ้วยจังสิบ่
ใส่จังสิมันจัง
ไอ้อันนี้อย่างนี้มันคือใส่อย่างนี้มันที่มันดำๆนี่ไหมเออตากุ้งบ่โอ้ยตากุ้งเนี่ยเราคิดว่าจะพริกไทยไหม
เนี่ยเหรอ
อันนี้ใส่อย่างนี้
ไม่ใช่ อันนี้ถั่วมันกระเด็นลงใส่ตะกี้นี่ก็เลยใส่ถั่ว
อันนี้ นี่ คือคือตามปกปกเมื่อกี้นี่แม่นบ่เนี่ย
เมียน
นี่นะครับท่านผู้ชม ใส่จานเล็กๆนะครับเนี่ยอืม ไอ้ทอดทอดนานป่ะนี่
ทอดให้มันเหลืองๆก็โอเค
อ่า
เอาเลย
เหลืองๆอันนี้ใกล้เหลืองยังเนี่ย นะ
ใกล้แล้วเดี๋ยวให้มัน
ต้องพริกไหม พริกพริกต้องหมูไหมต้องหมูไหม นี่ครับ
ต้องพลิกไหม
อืมอืม
มันต้องพลิกอ่ะ แค่นี้แหละเดี๋ยวก็เริ่มแรงแล้ว หอมไหมหอมไหมหอมไหมกลิ่นโชยเลย
ยัง ยังไม่ได้กินเลย <laughs> ตอนนี้เออหอมหอมหอมกลิ่นออกมาแล้ว
เออ
เนี่ยดูนะครับท่านผู้ชม กุ้งชุบแป้งทอด ชอบแต่ทอดชุบแป้งกุ้งใช่ไหมหรือยังไง ที่บอกที่บอกเมื่อกี้เนี่ย
แป้งชุบกุ้งทอด
โอเคเนี่ย เรียกผิดเรียกถูก ดูเลยครับ อันนี้ไก่ยังนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบ่
เดี๋ยวให้มันกรอบๆไปหน่อย
อืม ต้องจิ้มก่อนนะครับ
อ่าดูว่า
กำลังพอดีคำเลยใช่ไหมนะนะ
ใช่เห็นไหมเริ่มเหลืองแล้ว
อืม เริ่มเหลืองแล้วนะครับทำขายได้สบายสบายวันนี้ได้เยอะอยู่เนาะ
เยอะ
อืมนี่ คือมันสุกแล้วใช่ไหม อีกสักพักนึงเราปล่อยเรา เราปล่อยให้มันเหลืองใช่ไหม
ใช่เราปล่อยให้มันเหลือง
เออเดี๋ยวค่อยๆดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยลงไปอย่างนี้เลยมันจะขึ้นพูดฟาดพูดฟาดพูดฟาดเลยนะครับ
นี่
คือมันเดือดนะครับอ่าไหน อืม อันนี้
เรียบร้อยแล้วจ้า
อ๋อน่ากินใช่ไหม
แป้งชุบกุ้งทอด
แป้งชุบแกงทอดไอ้กุ้งกุ้ง
ใช่ใช่ใช่นี่น่ากินไหมน่ากินไหมเอาลองชิมดูลองชิมดู
<laughs> เน่ดู เอาแกนะลองชิมเนี่ยผมคนถ่ายเอาลองชิมเพราะผมชิมไปแล้วนะครับแซ่บอีหลีนะครับเดี๋ยวต้องให้ ทางเจ้จันคนโกซิมให้ดูเบิ้งนะครับนี่
ซิมซิมแล้วก็สิว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บเลยเนาะ
นะแม่นบ่ล่ะ อืม
อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม ดูหน้าตาก็พอครับแซ่บบ่แซ่บอืมอืม
โอ้สุดยอด
โอ้
อืมข้าวเหนียว
อืม อืมอันนี้อะไรเนี่ยข้าวเหนียวใช่ไหมข้าวเหนียวทอดเลย
กุ้งทอด
อืม อืม
สุดยอดสุดยอด บ่ได้ย่องเจ้าของแซ่บอีหลี
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
ยอดเลยว่าชีคุยหรือจังไหนบ่คุยเนาะอันนี้บ่คุยนะครับของแท้นะครับท่านผู้ชมเออเนี่ย
อืมไม่ได้คุย
อืมทำขายได้สบายสบายครับวันนี้ได้ประมาณเก็บสองโลได้มั้งสองโลได้มั้ง
กรอบ อืม
วันนี้เอาไปหากินกัน
น่าจะ
เออ
น่าจะได้ ประมาณสองโล
อืม โอเคครับผม
แจกทั่วแคมป์พี่น้องเอ้ย
อืม
มางมบักหอยนำกันได้จ้า ผักบุ้ง เป็นไดค่ะฝีมือบอ สุดยอด